ถ้าคุณกำลังมองหารถเก๋งที่ทั้งหรูประหยัดและคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์วันนี้เราขอแนะนำ2รุ่นยอดนิยมจาก Toyota Corolla Altis ปี 2019 ค่ะ เริ่มที่ตัวแรก Toyota Altis 1.6G ปี 2019 รุ่นนี้เป็นตัวท็อปของเครื่อง 1.6 ลิตรนะคะ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED กุญแจ Smart Key จอสัมผัสพร้อมกล้องมองหลัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และระบบความปลอดภัยครบครัน ราคาป้ายแดงตอนออกใหม่อยู่ที่ 869,000 บาท แต่วันนี้ขายเพียง 415,000 บาทเท่านั้น ประหยัดไปถึง 440,000 บาท ลดไปเกือบครึ่งเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม อีกรุ่นที่น่าสนใจไม่แพ้กัน Toyota Altis 1.6 Limo ปี 2019 รุ่นนี้เป็นที่นิยมมากในกลุ่มธุรกิจ เพราะทนประหยัดดูแลง่าย ออปชั่นเน้นความคุ้มค่าเช่นกระจกไฟฟ้า ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก ABS และโครงสร้างนิรภัย GOA ราคาป้ายแดงตอนออกใหม่อยู่ที่ 829,000 บาท เช่นกันลดไปถึง 440,000 บาท วันนี้ขายเพียง 385,000 บาทเท่านั้นค่ะ เลือกคันที่ใช่ในราคาที่โดน รถคัดเกรดสภาพสวยรับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมา สนใจแวะชมรถตัวจริงได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 สอบถามเพิ่มเติมโทร 0861234449 หนิงค่ะ